ผู้ใดอยากปิดโหมดมืออาชีพก็ปิดโลดเด้อ ข้อยคิดแล้วว่าข้อยบ่ปิดดอก แล้วข้อยก็สิเล่นต่อไป แล้วข้อยก็สิใช้เสียงเจ้าของนี่ล่ะต่อไป บ่ว่ามันสิเป็นเสียงม่วนหรือบ่ม่วนหรือสิเว้าแบบใดนะคะ สิมีผู้ติดตามน้อยหรือผู้ติดตามหลายก็ช่างนะคะ เพราะว่า อ่า ข้อยเล่นไปหลายแอป ข้อยเล่นอยู่หลายแอป เทิงแอปดำแอปแดงนะคะ <coughs> เอาเป็นว่ามันม่วนแล้วล่ะ แล้วก็มันเซาบ่ได้นะคะ ผู้ใดอยากปิดก็ปิดโลด ผู้ใด อ่า อยากเซาก็เซาโลด ข้อยบ่เซาเดะ เพราะว่าข้อยเล่น เล่นมา อ่า เล่นมาโดนแล้ว บ่ทันละผ่าน แต่ว่าข้อยก็เล่นคือเก่านะคะ ผู้ใดอยากปิดก็ปิดโลด ผู้ใดบ่อยากเล่นก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ เพราะว่า อั่น การสร้างรายได้นี่เราบ่ได้หาเงินจาก จาก อ่า เราบ่ได้หาเงิน เอ่อ จั่งใดล่ะ เราหาเงินกับ Facebook ค่ะ เราบ่ได้ เราบ่ได้ อั่น เราบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนนะคะ แต่ทีนี้ว่าได้ยิน อ่า เห็นหมู่พวกว่าจะปิดโหมดมืออาชีพ อ่า ปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ อ่า มันบ่เป็นไปตามเป้าโน่นนั่นนี่นะคะ ก็ช่างเขา ผู้ใดอยากเซาก็เซานะคะ แต่ข้อยบ่เซาเพราะว่าข้อยเฮ็ดมา อ่า โดนแล้วนะคะ เกือบสิพอปีแล้วนะคะ ข้อยก็สิใช้เสียงเจ้าของคือเก่านี่ล่ะ หน้าเจ้าของคือเก่านี่ล่ะค่ะนะ ข้อยก็เลยว่า ผู้ใดอยากเซาก็เซา แต่ว่าข้อยบ่เซาเล่น ข้อยยังสิเล่นไปเรื่อยเรื่อยอยู่นะคะ เพราะว่าข้อยเปิดเป็นช่องเจ้าของมาโดนแล้วนะคะ ผู้ใดมักก็เบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ มันก็จั่งซี้ล่ะ คนเฮ็ด อ่า เฮ็ดคลิปนะคะ มันก็ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยเรื่อยนะคะ เอา เอ่อ สาระก็บ่ค่อยมีปานใดดอก แต่ว่าเราอยากมีช่องเป็นของเจ้าของ มี เอ่อ ผลงานเป็นของเจ้าของนะคะ ผู้เขาเฮ็ดโดนกว่าเราเขาก็เฮ็ดได้นะคะ ผู้เขาที่เฮ็ด อ่า เฮ็ดโดนหลายปีกว่าเราเขาก็เฮ็ดมาแล้วนะคะ ประสาเรามาส่ำนี้หนึ่งนะคะ บ่ยากนะคะ ผู้ใดอยากปิดก็ปิดโลดเด้อ ข้อยบ่ปิดดอก เพราะว่าข้อยตั้งใจแล้วว่าข้อยสิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนะคะ บ่ได้กดดันเจ้าของ ซุมื้อนี้บ่ได้กดดันเจ้าของ บ่มีความกดดันค่ะนะคะ มีแต่ความที่ว่า เออ เฮ็ดไปโลด สักมื้อใดมื้อหนึ่งเราก็สิประสบความสำเร็จเองนะคะ อันนี้ข้อยให้กำลังใจเจ้าของ แล้วผู้ใดอยากได้กำลังใจจากเราก็ พยายามลงคลิป แล้วก็เบิ่งคลิปให้กัน แล้ว เอ ไอ เพิ่นก็สิดัน เอ ไอ เขาก็สิดันคลิปหมู่เจ้ามาหาข้อย ข้อยก็สิได้เห็นคลิปหมู่เจ้านำนะคะ บ่แม่นว่าเห็นคลิปหมู่แล้วก็ปัดถิ้มนะ อยากให้แต่หมู่เบิ่งของเจ้าของผู้เดียวนะคะ อันนี้ก็ เราตรวจสอบได้ค่ะ ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปเราแหน่ คันคันคนที่เขาเบิ่งคลิปเราปึ๊บเนี่ย คลิปของเขาก็สิมาโผล่หน้าฟีดเรา มันเป็นเรื่องปกติที่เขาที่ เอ ไอ เขาสิดันมาหาเรานะคะ อันนี้คือคือ อั่น เอ่อ ความรู้ที่เรารู้มาแล้วล่ะ มันเป็นผลพลอยได้ ต่างคนต่างได้นะคะ เพราะมันเป็น อ่า คันเราสนใจคลิปของคนนี้ เบิ่งคลิปจนจบ แล้วก็เราก็คอมเมนต์ อ่า เอ ไอ เพิ่นก็สิส่งคลิปของอีกคน เอ่อ คนที่เราเบิ่งเนี่ยนะคะ ส่งคลิปเราไปหาเขา แต่ว่าเขาสิเบิ่งเราหรือบ่ เพราะคันเขาบ่เบิ่งเขาปัดถิ้มนะ งวดหลัง งวดต่อไป เอ ไอ ก็สิบ่ส่งคลิปเขามาหาข้อยคือกันนะคะ มันเป็นแบบนี้ ระบบเขาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้พ้อแต่ภาพนิ่งค่ะนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาที่สบายใจ แต่ว่าไผสิเลิกก็เลิกเด้อ ผู้ใดบ่เลิก แต่ว่าตัวข้อยบ่เลิกค่ะ บ่เซาเฮ็ดคักคัก เพราะว่าเฮ็ดแล้วนะคะ บ่ได้ซีเรียสอิหยังนะคะ ปรับปรุงพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวมันก็สิเป็นเอง เก่งเองนะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องล้มเลิกมันดอก อ่า แต่เล่นซื่อซื่อเล่นธรรมดาก็ยังเล่นนะคะ เล่นม่วนม่วนก็ยังเล่น เพียงแต่ว่าเราเล่นตามกฎกติกาเขาก็พอนะคะ สู้ต่อไปค่ะ แล้วเราก็สิพ้อความสำเร็จนำกัน บ่ช้าก็เร็วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปค่ะ